เข้าเปล่า เข้าไหม จะเข้าเหรอ จะเข้าห้องยายใช่ไหม แล้วไปไหนมา ได้ออกแล้วมีความสุขใช่ไหม เอาเข้ามา เข้าเปล่า เข้าแล้วออกไหม จะออกก็เปล่า มาหายายเหรอ หืม รถจะอยู่กับยายไง ไหนดูตาสิลูก ไม่ใช่ไปมุดตาแดงอีกนะ ฮะ ฮะ แล้วข้าวกินยัง กินข้าวยัง กินยัง ง่วงก็นอนไป นอนเลย